สบายดีพี่น้อง ตอนนี้สะอากับเซตภารกิจแล้วเนาะพี่น้องเมื่อคืนนี้ไปลอยกระทงลอยผู้บ่าวมานำพี่น้องผู้บ่าวค่ายกระทง ผู้บ่าวค่ายกระทงอยู่ท่าพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นว่าขั้นจะซื้อกระทงซะขอยขอยสิไปลอยน้ำเจ้าเพิ่นว่าก็เลยเอาเพิ่นมานอนนำเขาว่าโอ้ยบ่เป็นหยังเขาว่าห้องเขาก็สิเปิดให้นอนพี่พี่น้อง
น้ำตีแล้ว
ที่ห้าเป็นจะได้เมื่อคืนนี้ที่ห้า
เออสุดยอดมากเลยครับ
มาเบิ่งหน้าผู้บ่าวคนพี่น้อง เห็นเห็นเห็น
อะไรเออที่รัก เมื่อคืนนี้จัดหนักนิดนึงวะ
มาก็ มาก็สตีฟสปานะพี่น้องเขาสิไปนะกินกระปุ้น
เออ ไปกินกับปวดนะเสยเลยเลยว่าผู้บ่าวเนี่ย
นี่เดฟบ่าว บ่าวน้อยนะพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องจะไปกินกับภาพไหมไปหาภาษาเลยเด้อ
แม่สิพาบ่าวน้อยไปหาผู้สาวผู้สาวพ่อ กินกระปุ้นพี่น้อง
กินข้าวปุ้นเพื่อนบ่
มากับสปาเบิ่งปลาอยู่ผาปิด
มันซาหัวเนี่ยจาก
สวัสดีพี่น้อง
จากนาทีอ่านเลย
สิบห้านาที โอ้ห้องสะอาดอีดีเนาะคืนแต่สองแสนเป็นเงินเงินกีบเท่าไหร่เออเป็นเงินบาทเท่าไหร่
สามร้อย
อืมแบบพวกข่อยสี่แสนพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่
สามร้อย
พวกข่อยนอนสี่แสนแม่น
สี่แสนหัน หกร้อย
หกร้อย
ตอนแรกคุณแน่
พี่น้องสาวตีบกำลังออกมาแต่อันนั้นเนาะห้องน้ำอย่าง
สบายดีพี่น้องวันนี้เขามาทั่วปากเซ่เนาะ <laughs> มาเที่ยวงานบุญสวงเรือ
จะนอนกับเถาน้อยได้แล้วเมื่อคืนนี้จะนอนกับบ่าวน้อยได้แล้วเมื่อคืนนี้เนาะเหมือนว่า
แห้งนอนเด้อเฮ้ย บอกโยกันพี่น้อง
ฝาเสลยนี่
ซื้อแนวมากินที่ไหนหน่อยเออให้สปีกระปุ่นด้วยเนาะ
มามามาค่าห้องค่าห้อง
เออค่าห้องเอาเงินให้มัน มึงแน่พี่น้อง
กูเอาอะไรมาสู้
ค่าห้องตัวนี้ก็สิเอานะ
เวิร์ดไปสี่แสน
เออไว้เป็นหลาน
เมื่อเป็นด่านที่สิเว้าอยู่อ่ะตีบของกูแสนหนึ่ง
มาเศร้าแง้มนอนผู้เดียว
พอได้สองแสนหรือเปล่า
สี่
โอ้เด้
สิโตเต้มาเลย
ค่าจองเนี่ย ค่าชาบูมีอะไร
<laughs>
เออค่าฉันเต็มเบิร์ดเต็มเบิร์ดข้าวเดียวเต็ม
โดดเซฟเอาสินงุ้มหัวแล้วอีตีม
แล้วคอยการเลือกของที่แบบมัน โอเคสุด
มือแรงเบาน้อยนอนคนเดียวเด้อพี่น้องสำหรับคนที่อยากมานอนน้ำ
นอนน้ำได้บ่
มันนะ
ไปไป
โอ้ยน้องปลาเด้เสียน้องปลานอนผู้เดียวบ่เอ้ยนอนสามคนมันบ่แม่น
เอ้ยให้ให้ก็จะให้สติไปนอนน้ำเจ้าว่าอยู่นอนกับน้องปลา
สิสุกเพื่อนที่หมดเลย
ไป
ปะปะ
แยกแยะ
พี่น้องแยกย้ายกัน
พร้อมกันดิ
เดี๋ยวไปหาอันนั้น
ออกไปพร้อมกันนี่
กินข้าวปอกกระปุ่นอยู่เฮือนพี่น้องเนาะมื้อนี้บุญพี่น้องบุญช่วงเฮือ
พี่น้อง
เพื่อนชาวพรพี่น้อง มาน่ะตูดบุญช่วงเฮือ แซ่บบ่สักปะ
จะกินข้าวแห้ง ได้หิวข้าวแห้งวะ
เยอะน้ำกินไหนบ่วะ
กินได้ กินเลย
บ่พยายามมันเป็นน้ำพรนะเพราะมีแต่อันเดียว
บอสบ่มีหอน
เอ้ยเมซี่เฮือนตูดเป็นตูดนะสาว บุญบาทไอรอนเพิ่นกระตูดจะส่งขาดนะพี่น้อง
กินเบียร์กัน
ใช้เจ้าของเฮือนแนะนำโตนะติใช้เจ้าของเฮือนค่ะนี่เนอกเจ้าของเฮือน
จอกได้พ่อ อะไรกันคะข้างอยู่ก่อนนี่จะ
อันนี้มันแม่เนาะพี่น้องเฮากับสิปิ้งยังไก่พี่น้องปีกไก่บุกขั่วบุกขั่ว สตีบสิตำสมนะพี่น้องตำยังตีบ
เดี๋ยวสิตามขอบปุ่นเนาะ
ตำกระปุดมันบ่เผ็ดปกติมันคือใส่อะไร
ไม่รู้
ใส่คือบ่ใส่ปรุงติ
ทาสะพอนยังไปเอาบักนาวอยู่บักนาวเบิร์ด
ดาวอยู่ใส่
เลือดดังอ่ะ
ปิ้งเป็ดพี่น้อง
เตียงมันทันตามมาอยู่
ท่านนี่ดอก
ตามแม่
อืมแต่จะแสบนะ
มันมีกะปิ
แต่แสบที่คนต่ำเนาะ
มันมีกะปิมันมีกะปิเสียบอยู่ อยู่บ้าน
สองอายน้องเขาจะเห็ดยัง หอมเราไปแดกแล้วนะ ปลาพีกันได้หรอยันไหม
ตำปลา
โอ้ยเนาะ มันบ่เผ็ดป่ะ ได้บ่ตำใส่ได้หลาย โอ้โอ้โอ้ อืมก็จะแซ่บเนาะ จะแซ่บคือคนปี
เอาตัว
ม่วนบ่มาเที่ยวปากเชสองมื้อไปอาพามา
โอ้ย ม่วน แต่อาฟ้ามากแบบม่วนได้
เปิดไปเปิดมาเม็ด
มันหายใจบ่ออกนะคะทุกคนเนาะมันก็ได้พักผ่อนตูดจ้ะ หอมอีดีปะแดกค่ะ ตู่บ่ได้กินข้าวเพลนก็ได้บ่ร้องเพลง พริกดูๆแล้วปลาใหม่เอาใส่อีกที่ปลา
บ่ได้ตัดเนาะตัดเนาะ มันจะปีง่าย
เออกระตัด
ดื้อดื้อ มีได้ปะ
พระเด็ด พริกนะป้า สมัยละ
เป็นน้ำตู่ตู่มันขาดเป็นน้ำตู่ตู่มันขาด มียังให้ซอยบ่
อุ้ย มาแล้วเสือน้ำบนเบี้ยนกันอยู่คลิป
ยังสบายดีพี่น้อง
สบายแล้วตอนอยู่อันนั้นดิ
ตอนไหน
อยู่ในห้องให้ตัวเคยนอนกับจอย
อ๋อ มันก็บ่ทานว่ากูมาตอนไหน
เออมาน้อยจะมาตอนไหน
มาต่อกัน เออมาบางยานี้
เดี๋ยว
พวกจะมาปลาข่อย
ตู้ลำโพงดีกว่า ให้ตู้ตัวนั้นได้มั้ง
ป้าเอาออกได้แล้วเหรอสองอัน จะเอาออกนี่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 ตัวนี้มันไหลดาวเออ ซัพพอร์ตไปเอาหมักหน้าเอาเฉยเลย
มันมีดเด้อน้อหมู่เจ้า
ก็เปลี่ยนโขกเนาะ ต้องเปลี่ยนโขก
โคกมันหน่อย
โอ้ยฟังเขาซื้อไม่ที่เฮ้ย แต่ยาก โอ้ยตลาดตั้งไหนเสีย
ตะกี้สาวตีเพิ่นก็มาอยู่นี่แหละพี่น้องตอนเพิ่นเฮียน
แม่นตอนข่อยอยากก็มาอยู่น้ำหนาบ่าวเห็นไหมพี่น้อง
ลมเลยผู้เดียวเลย
จะอยู่นี่บ่
แม่น
เฮ็ดหยังแหน่ตอนจะมาอยู่
นึ่งข้าวล่างถ้วย เฮ็ดกิน
เฮ็ดทุกอย่างที่มีเฮ็ดเนาะ
แล้วก็ไปขายฟักในตลาดนำเนาะพี่น้องบางมื้อเรา เพราะว่าเราเฮ็ดกิจการขายผักในตลาด
เป็นพ่อค้า ขายเครื่องอยู่ตลาด
มีเบิร์ดเลย
เออบ่ได้ไปมันดุมเห็นหัวเด้
เอาใส่ได้ปะ
มันมีสวนผัก
มีอยู่ตลาด
อยู่ตลาดผม
ซื้อเอาซื้อไป
อีหยังก็
มีว่าปลูกผักขายเอง
มันน่ะ
ไม่มีเด้อ
ซื้อไปขายลงทุนนะ
โอ้จะว่าเปิดเอาเปิดยูทูบดีเปิดดีดิ
อีพ่อเป็นมักหน้าเอาเลย
เปิดว่านั่นของ
เจ้าหน้าแต้งเถิง
เที่ยวมัน
เคยมาที่
เอาตัวหน่อยหน่อยเจ้าเอาตัวตัวไม่ไป
สมมุติว่าท่านน้อยๆมาเป็นลูกเคยก็ต้องได้ไปขายผักในตลาดคูเสาร์อาทิตย์
ใช่แล้ว
คูทุกตลาดเจ้าก็ต้องได้ลงตลาด
คอยสิ อ่าไปซื้อดินอยู่อัน <laughs> ปากซองไปปลูกผักอยู่หั่น
เนาะอู้ความพันเพิ่น
แม่แล้วก็ อันส่วนนั้น
เจ้าเจ้าอันเจ้าตื่นช่วยไหนเดี๋ยว
น้องพ่อ
เขาเขาขายผักเขาต้องตื่นแต่ประมาณตีหนึ่งหรือตีสอง
ตีหนึ่งตีสอง
ตีหนึ่งตีสองผมบอก
แม่นเพื่อลงตลาดลงตลาดหาหกโมงเด้บางเทื่อก็สี่โมงบางตลาดหั้นนะพี่น้อง
ไป
จะสิลุกไหลบ่ตีหนึ่งตีสอง
โอ้
ไปดูอันนั้นช้างมึงเก่าอย่างวะ
บ่ได้นอนได้เนี่ย
<laughs> ว่ากูก็นอนตีหนึ่งตีสองเนาะ
เออคน เวลานอนเท่าเลยเลยฮะ ตีหนึ่งตีสอง
เราก็ลุกตีหนึ่งตีสอง
ผมเป็นยังเก็บไปซอยเก็บหาดก็ได้
นางแถวเอือแถวน้องเนาะเลย
มีแต่คนงามๆเนาะเฮือนนี้เนาะ
เอือกับน้องไผก็ได้
นี่แล้วก็คือพี่น้องพอดีนะ
อุ้ย
นี่ก็คือพี่น้องพอดี
อาตีว่าหน้าตาเขาว่าได้กี่ขี่เด้อผู้บ่าว
โอ้เอียงอ่ะน่ะ บลูทูธบ่
ผู้บ่าวหยาดกันนะ
อ้าวมาหยาดกันนะ
ไผ
สิเบาสิเบาเมื่อคืนนี่สิเบาเมื่อคืนนี่เพราะว่าปิด
แล้วตีเมื่อคืนนี้
ไปแป๊บนึง
นี่อมเดี๋ยวทายไม่น้อยจะสิเดือกไฟน้องกับเลย
เดี๋ยวไฟใจกับเจ็บ
เดี๋ยวเอาไปสองเนาะ
เขาแต่จะรู้ตื่นเช้าเนาะไปขายพักเนาะขายพักในตลาด
เอาไปสอง คอยดูได้ คอยสิไปเดี๋ยวได้คอย
จะเบิ่งสาวพรเป็นตัวอย่างมือได้เราไป
จะตื่นจักโมงแต่ละมื้อ
โอ้ยคันไปตลาดคำเปงกับซีโมง
สี่โมงบ่
เอาไปค่าเดียวมันก็ห่อ
แม่นบ่ พอดีได้คอยสิ คันคอย เดี๋ยวมาอยู่คอยสิตื่นแต่สองโมง
เออ
จะต้องไปแอบขับรถใหญ่ก่อนที่แดด
เออขับรถเป็นบ่
ขับเป็นแล้ว
เออ
ขับเป็นแล้ว
แต่ก็พาสะพอนไปลงตลาดพะแด้สะบอกสวรรค์เวียงจันทน์ไปเวิร์ดทุกตลาด
ไปแถวสยบุรีบุหลอก
โอ้
ไปไปน้ำกันเฮาไป
โอ้วางแผนอนาคตนะ
คอยปลูกผักก็เป็นแน่
บ่หมูจะคองอีนี่นะไทยหน้าก็เป็นมั้ย
ล้างถ้วยก็เก่ง ไถนาก็ได้ก็
เกี่ยวเขาบ่เป็นนะ
สะพอนเกี่ยวเขาบ่เป็นจะจะแบกเขาเป็นบ่นี่เกี่ยวเป็นอยู่มีคนตัดนะเนาะ
เจ้า หมอ จะไปนั่งให้กำลังใจอยู่ห่ม ไปสตาร์ท
เด็กๆแน่นอนเด้อ
ยังป่ะ เด็กๆแน่นอนป่ะ
เออเด็กๆกันไปนั่งให้กำลังใจ
เฮิงๆมามันสิลงหรือบ่ลงบ่
มาเดินเดินไปได้บัดนี้ มาเดินเดินไปได้บัดนี้ นางวิซื้อดิ
สินั่งเงินหมอถอดไฟก็เป็นค่าลองสี่ห้าร้อยแบบนั้น
พ่อว่านี่ตำกับคนนี้เอาใส่อีกบ่
อื่นสิเมื่อบ่
เอ๊ะจะบ่มาบ่มื้ออื่น
ทำมันสิมาอันนี้อยู่ที่เลย
เสียอยู่อยู่บ่พ่อ
ให้อยู่อยู่
ขอยสิมาเฮ็ดโครงการ
โครงการยัง
ปลูกผักปลูกผักอันนี้แม่นบ่ดินจัน
โม
เออบ่แม่น
ไอ้น้อยสิซื้อให้
บ่แม่นแต่กระปูเพื่อนจะตีหน่อย
แน่ไปปลูกอยู่พุ่นแน่อยู่นั่นเอง
เออขอยสิปลูกอยู่ตั้งล่างเด้อแต่ก็ไปเอามาขายเด้อขอยสิปลูกว่าซั่น
ยืมมาหนังกูว่ายืมมาไฟกู จะเอาไฟเอาเนี่ยครับ
ๆมันไหลได้แล้วเนาะสำ
ได้แล้วงาม แต่จังไดก็งามสู่ซัพพอร์ตบ่ได้ดอกปาก
君の虜島あのな
เฮ็ดเว้ย
ไปเบิ่งหนังแต่ว่ามื้ออื่น
ไปเบิ่งนางทียศพี่น้องเอ้ยแซงสีแซงสับปะเหร่อแล้วก็ประจักเนาะสองสี่สองร้อยล้านสามหมื่นซ้ายสามหมื่นอะไรสองร้อยล้าน
ป้าสาวพรฮะ
บ่ทียศ
ป้ารวยเลยสาวพร สาวพร ป้าคือรวย
จะคือบ่เอิญยังก็เอิญน้องไผ่บ่
เออน้องไผ่เอ้ย น้องไผ่ป่ะนี่
ขอคืนเลย
เอาแม่
พี่น้อยก็อมยิ้ม พี่น้อยถามพี่น้อยเป็นสิคิดโครงการยังวะโครงการปลูกพังเลี้ยงสัตว์
ขอยสิปลูกผักอยู่เฮือน ข่อยก็สิเอามาส่งเราใส่ซาเด็ก มาส่งเราอยู่หันปากเซ่เที่ยวไปเที่ยวมา ท่านข่อย เนาะ
ไอ้ข่อยเป็นดูเคยวะ
สั้นเลยเป็นลูกเคยวะ ไปปลูก
บ่ไปปลูก
ปลูกพักมาจีบ
ปลูกพักมาจีบเลยสั้นเลยเป็นลูกเคย
ใส่ซาเด็ก
สมือ
ขี่มา
อากาศโต๊ดเลย
ขายผักยังเนี่ยมีผักยังเนี่ย
ท้องท้องจากคายเหรอ
สาวพรเขิน
ฮะ
มันก็มีครบเว้ย
มีครบเบิด ผักหอมปอมหอมปน
มีครบกันแล้ว
มันกับผ้าเพียอะไรเออแต่มันบุฟเฟ่มันก็มี
ตำกระปุ่นให้ไอ้ซุกพี่น้องแล้วมาน้ำลังหมู ตำให้ไอ้ซุกอีกเดี๋ยวมันตำเดี๋ยวก็กินน้ำกัน
เป็นแบบมัน
ไปกูเจอกับเบิร์ดบอกเอาไปขายฮะ
เบิ่งเขาจีบกันผีอา
พอได้ขาย
จะเบิ่งคู่
แต่พระเจ้าอยู่ซื้อผักเซอร์เดอร์ผู้บ่าวนั่นนี่
ผู้บ่าวบ่จ้าเขาก็ยังมาซื้อเอง
เฮ้ย ผู้บ่าวว่าเขาจะมาเดินตลาด
ผู้บ่าวโอ้ยผู้บ่าว
เจ้าไก่ซุกคนเดียวจะเคยแต่มาเป็นอย่างตลาด
บอส่วนใหญ่มันจะ
ใจเย็นไรใจเย็นไรอย่าตีมีถือป่า
พริกยตี้มันสิใหม่นะพริกเนี่ย
เอาแต่คืนกันสำหรับ
จะสีเราก็ได้ฝนจะคนคืน เอาเป็นนางเอกช่องกัน
เป็นนางเอกสองไอ้ข่อยละ เนาะ
นางเอกในชีวิตจริงนะ
เป็นคนคล้องใจนะมันก็ได้
คิมินาโตะอโนสนะอิซุโมเรโต
สวยแน่หนึ่งขอบุป้าให้แม่ง
ถามคนเป็นดูเคยมั้
มันมันโบหกแน่เลย
ไปไปไปอ่ะ
เขาก็สิหนึ่งให้มันสุก
แต่แล้วมันจะหลงเขาว่าซุกผู้สาวนี่เราบอกว่าคนจีนหลงเขาว่าสุกสุก
ไปไปเอาไปละไปกินที่นอกคุณ
เออตีมคือโบตำแบ่งไปให้เราเนี่ย
เอามาแบ่งนะพี่ เอาสวยมาแบ่ง
เดฟอน พี่น้องสาวอาก็สิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อมาบุญช่วงเฮือเนาะพี่น้องแต่ว่านี่ผู้นอนอยู่เสาห้องนอนเนาะพี่น้องสองคืนเด้ออยู่กับพวกเบาน้อยแล้วก็สาวตีบสาวปลาหั่นแหละพี่น้องสาวอาก็สิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อขอบคุณพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆที่เขามาติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายขอบใจเจ้าของเฮือนเด้อมื้อนี้เจ้าของเฮือนหนึ่งเขาบ่สู้
โอ้ยใครเอา